สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะฮะวันนี้วันอังคารที่ 2 พฤษภาคมนะครับผมฟุตบอลมีน้อยนิดนะฮะแต่ว่าก็ผมก็ไม่อยากให้ช่องว่างนะ ทำคลิปลงซะหน่อยละกันพูดถึงผลบอลเมื่อวานก่อนดีกว่าครับผมให้รองคีโรนาไปนะซึ่งก็เอาตรงๆถ้าใครตามคลิปของเมื่อวานผมก็พลิกลิ้นอยู่เหมือนกันจากที่บอกว่าชอบเซบีย่านะครับพลิกมาให้คีโรนาเพราะว่าไปเจอสถิติบางอย่างมานะครับถึงที่สุดแล้วก็บวกไปนะครับผมใครตามในไลน์แอดนี่7วันติดต่อกันแล้วนะครับสนใจอยากจะบวกแบบนี้ทักมาได้ที่ไลน์แอด @bomb88 เลยแล้วกันนะฮะนี่ตั้งใจว่าจะให้บวก10วันติดต่อกันแล้วค่อยพักนะเดี๋ยวจะรู้ว่าผมจะได้พักหรือเปล่านะครับวันนี้ครับผมมีฟุตบอลอะไรกันบ้างนะครับเที่ยงคืนครึ่งครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าแล้วก็ตี 3ตรงเรอัลโซซิแดดเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดนะครับอันนี้ในส่วนของลาลิก้าลีกสเปนแล้วก็ตี 2ตรงครับผมอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเชลซีอันนี้คู่บิ๊กแมตช์เลยนะไม่น่าพลาดเลยนะครับถ้าใครนอนดึกได้แนะนำให้ดูนะครับเพราะว่าคู่นี้นอกจากจะเป็นคู่ที่น่าสนใจที่สุดแล้วนะครับผมยกให้เป็นคู่โจทย์การทายผลสกอร์ของคลิปนี้ด้วยนะครับ1ท่าน1ผลสกอร์ครับผมสำหรับคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับเชลซีใครทายถูกทักมารับรางวัลจากผมได้เลยที่ LINE @bomb88 นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มลุยคู่แรกกันเลยดีกว่าฮะขอไต่ไปที่ฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนก่อนนะครับเที่ยงคืนครึ่งครับเตะเร็วสุดเลยบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่านะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นบาร์ซ่าตอนนี้ดูแล้วโอกาสคว้าแชมป์สดใสจริงๆครับ32นัดชนะ25เสมอ4แพ้3ยิง59เสีย11ประตูได้เสียบวกอยู่48ลูกมี79คะแนนครับแข่งเท่ากับมาดริดรองจ่าฝูงเลยแต่มีคะแนนมากกว่าอยู่ถึง11คะแนนเลยทีเดียวครับส่วนโอซาซูน่าตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่8นะฮะ32นัดชนะ12เสมอ8แพ้12ยิง29เสีย34ประตูได้เสียบวก5ครับมี44คะแนนนะฮะซึ่งพวกเขามีคะแนนห่างจากโซนไปเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่5แต้มนะครับกับอีกประมาณ6แมตช์ที่เหลือผมมองว่ายังมีลุ้นอยู่นะแต่อาจจะลุ้นเหนื่อยสักหน่อยโดยผลงานนัดล่าสุดของโอซาซูน่าก็เพิ่งจะแพ้โซซิเดตมาคาบ้านตัวเอง0-2ด้วยนะครับแต่ถ้ามองภาพรวมครับ5นัดหลังสุดยังโอเคนะชนะ3แพ้2นะฮะตามนี้เลยส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนาครับนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มเบติสที่เหลือ10คนไป4-0นะครับหลังจากที่มีช่วงหนึ่งเกมสะดุดไปเยอะเหมือนกัน5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับส่วนการเจอกันของทั้งคู่เมื่อช่วงต้นฤดูกาลนะครับที่บ้านของโอซาซูน่าเป็นทางฝั่งบาร์ซ่า บุกไปเอาชนะมาได้ก่อน 2-1 ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า 5 นัดหลังสุดที่เจอกันบาร์ซ่าไม่แพ้ครับชนะ 4 เสมอ 1 นะ Head to Head ถือว่าดูดีกว่าพอสมควรเลยทีเดียว ส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมวันนี้ครับ เจ้าถิ่นบาร์ซ่าไม่มีเป็นแค่เซอร์เกโรเบโตรายเดียวเท่านั้นที่บาดเจ็บนะครับ ส่วนโอซาซูน่าครับ ดาโก้บราซานาเจ็บแน่นอนลงสนามไม่ได้ ดาบิดกาเซียต้องรอเช็คฟิตครับ ขณะที่โจนมอนคาโยล่าติดโทษแบนครับลงสนามไม่ได้เนื่องจากสะสมใบเหลืองครบตามโควต้านะครับ วันนี้11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีม เจ้าถิ่นบาร์ซ่าของชาบี้เฮอร์นันเดสครับใช้ระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นมาร์คอังแดเตสเตเกนเซนเตอร์เป็นโรนัลอาราโฮกับอันเดรสคริสเตนเซนแบ็คขวาเป็นจูเลสกุนเดแบ็คซ้ายเป็นอเลฮานโดรบาลเดกลาง 3 ตัวเป็นแฟรงกี้เดยองเซอร์กิโอบุสเกตแล้วก็เปดรี3 ตัวบนครับเป็นราฟินยาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แล้วก็กาบี้ครับชุดเดิมเลยนะในช่วงนัด 2 นัดหลังสุด ส่วนฝั่งทีมเยือนโอซาซูน่าครับกุนซือจาโกบ้าอาราซาเต้จะใช้ระบบ 4-3-3 เหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นไอตอร์เฟอร์นันเดสเซนฮาเป็นอาริดาเน่เฮอร์นันเดสกับอูไนกาเซียแบ็คขวาเป็นนาโชวีดาวแบ็คซ้ายเป็นมานูเอลซานเชสกลาง 3 ตัวครับเป็นพาโบอิบันเยสลัมเบรัสลูคัสทอโรแล้วก็มอยโกเมส 3 ตัวบนใช้เป็นชิมิอวิลล่าอันเต้บูดิเมียแล้วก็รูเบนกาเซียผมต้องขอพูดก่อนเลยครับว่าโอซาซูน่าเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ในท็อป 6 นะครับแต่ว่าผลการโดยรวมถือว่าดีเลยนะเป็นปีทองเลยผมก็ว่าได้นะครับคือพวกเขามีโอกาสที่จะจบใน 6 อันดับแรกเป็นครั้งแรกในรอบกว่าเกือบๆ 20 ปีครับและล่าสุดหลายๆท่านน่าจะทราบนะฮะคือพวกเขาเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลโกปาโดเรเรียบร้อยแล้วนะครับผมนับตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมาเนี่ยไม่เคยเข้าชิงเลยครับก็ยาวนานกว่าเกือบ 20 ปีเช่นกัน ห่างหายความสำเร็จมานานมากๆครับประมาณ 18 ปีได้เลยสำหรับทางฝั่งของโอซาซูน่า6 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับผมผลงานถือว่าคลาๆกันไปแต่ที่น่ากลัวคือเกมเยือนนะฮะเพราะว่า 5 เกมเยือนหลังสุดพวกเขาชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นคือการเอาชนะทางด้านของกาดิสครับซึ่งเป็นทีมที่ต่ำชั้นกว่านะฮะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองที่เหลือส่วนใหญ่หนักไปทางแพ้และเสมอนะครับส่วนมากมักจะแพ้ด้วยซ้ำไปบาร์เซโลนาเองเนี่ยถึงแม้ว่าช่วงหลังๆอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเอาสักเท่าไหร่ครับเริ่มมีสะดุดให้เห็นกันบ้างแต่นัดล่าสุดพวกเขาก็บอมเบติสได้กระจุยกระจายอยู่เหมือนกันนะ4-0 เท่านั้นที่ช่วงหลังๆเนี่ยของเกมเอาเด็กปั้นในลามาเซียเนี่ยลงมาเล่นเยอะพอสมควรเลยทีเดียวแต่ว่าระบบโดยรวมเนี่ยทำให้รูปเกมมันดูดีเลยทีเดียวนะครับแต่ถึงอย่างนั้นเองเกมในบ้านพวกเขาก็ยังคงเป็นจุดแข็งนะฮะผมเพราะว่า 8 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 นะถือว่าเป็นเกมในบ้านที่โอเคมากๆเลยแล้วก็อัตราต่อรองออกมาแบบตามคาดแต่แอบเหนือคาดนิดนึงครับผมเพราะต่อแพงมากๆนะฮะ2 ลูกถ้วนนะครับผม โอ้โห นี่เหมือนโอซาซูน่าไม่มีขาเลยนะ ผมไม่เชื่อว่าบาร์ซ่าจะยิงได้เกินครับ นัดล่าสุดที่พวกเขาถล่มเบติสได้เยอะจริงๆ เนื่องจากว่าเบติสเองโดนใบแดงด้วยแหละ รูปเกมมันไม่ได้หนีเท่าไหร่ และจังหวะฟุตบอลของบาร์ซ่าเหมือนมันเข้าล็อกพอดีอ่ะ ผมนั่งดูอยู่ตั้งแต่นาทีแรกจนหมดเวลานะ ต้องพูดไปก่อน ฤดูกาลนี้โอซาซูน่าถือว่าเหนียวแน่นเอาเรื่องครับผม ไม่ได้แบบมาแบบต้องมาหนีตกชั้นอะไรแบบเนี้ยนะ ถึงแม้ว่านัดล่าสุดผลงานจะไม่ดี แต่โดยรวมผมว่ามันยังดูดีมากอยู่นะครับ เชื่อว่าโอซาซูน่านัดนี้ไม่แพ้บาร์ซ่าขาดลอยแน่นอนนะฮะ เต็มที่อาจจะแค่เฉือนเท่านั้นครับผม เกมรับถือว่าใช้ได้นะ ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ ถ้าราคาเปิดออกมาต่อ 2 ลูกจริงๆณวินาทีสุดท้าย ผมขอชี้ไปที่ทีมเยือนโอซาซูน่าดูแล้วเชียร์อุ่นใจกว่าเยอะนะครับ คู่นี้ให้รองโอซาซูน่าราคา 2 ลูกครับ คู่ต่อมาผมขออนุญาตอยู่ที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนต่อนะครับ เวลาตี 3ตรงเรอัลโซซิแดดเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดนะฮะ เจ้าถิ่นโซซิแดดตอนนี้รั้งอยู่ที่อันดับ 4 ครับ 32 นัด ชนะ 17 เสมอ 7 แพ้ 8 ยิง 41 เสีย 29 ประตูได้เสียบวก 12 มี 58 คะแนนนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ของ UCL ฤดูกาลหน้า ส่วนมาดริดยังคงเป็นรองจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นครับ 32 นัด ชนะ 21 เสมอ 5 แพ้ 6 ยิง 69 เสีย 30 ประตูได้เสียบวก 39 มี 68 คะแนน ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ เริ่มจากทางฝั่งเจ้าถิ่นโซเซดาดก่อนเลย แพ้นัดเดียวครับผม ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดบุกไปกดโอซาซูน่ามา 2-0 ด้วย ฟอร์มดีใช้ได้เลยนะ ส่วนมาดริดครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มอัลเมเรียไปได้ 4-2 นะครับ เสียประตูไป 2 ลูกนี่ติดเล่นเหมือนกันนะ ผมดูอยู่นี่หงุดหงิดเหมือนกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 ครับผม เกมเยือนมาดริดเนี่ยอาจจะมีสะดุดบ้างอะไรบ้าง แต่โดยรวมยังถือว่าชนะเยอะอยู่นะครับ 5 เกมเยือนหลังสุดคือชนะ 3 แพ้ 2 แต่โซซิแดดเนี่ยเกมในบ้านโคตรโหดนะฮะ 5 เกมหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายครับ จากการชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 นะฮะ แล้วก็ประมาณ 12 เกมหลังสุดโซซิแดดแพ้ในบ้านแค่นัดเดียวเท่านั้นเองครับ นัดแรกของฤดูกาลครับผมที่บ้านของมาดริดนะครับผมซานติอาโกเบอร์นาบิวจบลงด้วยการเสมอกันไป0-0นะฮะโซซิแดดนี่ถือว่าสร้างปัญหาให้กับมาดริดได้เยอะเลยนะ ส่วนความพร้อมของทั้ง2ทีมวันนี้ครับโซซิแดดจะไม่มีอูมาซาดิกกับมาตินเมอร์กิลันส์ที่เจ็บนะครับ ส่วนดิเอโกริโกยังต้องรอเช็คฟิต ขณะที่มาดริดครับผมน่าสนใจครับ ตัวเจ็บเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากเฟอร์ลาเมนดี้อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ แต่หลังจากนี้ไปนะลูก้าโมดริช ดาวิดอาลาบ้าเจ็บนะครับ ลงสนามไม่ได้ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับ 2 นักเตะอย่างวินิซิอุสจูเนียร์กับเอดูอาโดคามาวิงกาก็ติดโทษแบนอีกด้วย ที่พูดมาเนี่ยตัวหลักแทบทั้งสิ้นนะครับ ถ้าไม่นับเฟอร์ลาเมนดี้โอ้วันนี้มาดริดถือว่าไม่สมบูรณ์เลยนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ของทั้ง 2 ทีม เจ้าถิ่นโซซิเดตของกุนซือบาเรเนเซียจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นอเล็กซ์เรมิโร เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นอีกอร์ซูเบเดียกับโรบินเลอร์นอร์แมนแบ็คขวาเป็นแอนโดนีโกรสซาเบลแบ็คซ้ายเป็นไอเฮนมูนยอสกลาง3ตัวเป็นมิเกลเมริโนมาตินซูบิเมนดี้ดาบิดซิลบา3เกมรุกเป็นทาเคฟุสะกูโบอเล็กซานเดอร์โซลอสแล้วก็มิเกลโอยาซาบาวขณะที่ทีมเยือนมาดริดครับกุนซือคาร์โลอันเชลติจะใช้ระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นตีบูกูตัวเซนเตอร์ฮาล์ฟครับใช้เป็นเอแดนมิลิเตากับอันโตนิโอรูดิเกอร์แบ็คขวาเป็นดานิเอลคาบาคาวแบ็คซ้ายเป็นนาโชเฟอร์นันเดสกลาง3ตัวเป็นเฟเดริโกบาเบเดออเรนชัวเมนนี่แล้วก็ดานิเอลเซบายอส3เกมรุกครับยังคงนำทัพโดยคาริมเบนเซม่าแล้วก็มาโกอาเซนซิโอรวมถึงโรดิโก้ด้วยนะครับมีการปรับเล็กน้อยนะเนื่องจากวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยไม่สามารถลงสนามได้นะครับซึ่งถึงแม้ว่านัดล่าสุดมาดริดจะฟอร์มดีก็จริงแต่มันคือเกมในบ้านนะครับถ้าเกิดนับแค่เฉพาะเกมเยือนในลีก5นัดหลังสุดผลงานของเขาคือชนะ2เสมอ1แพ้2นะมันยังไม่ค่อยน่าพิสมัยสักเท่าไหร่อันนี้ผมพูดตรงๆเลยแต่ต้องบอกก่อนมันจะมีช่วงหนึ่งที่มาดริดเนี่ยพวกเขาไม่มีคาริมเบนเซม่าลงสนามเนื่องจากบาดเจ็บนะครับซึ่งมาดริดชุดนี้มีกับไม่มีเบนเซม่าบอกเลยว่ามันต่างกันเยอะมากๆครับตัวจบมันมีแค่ตัวเดียวจริงๆแล้วคือเป็นตัวคุณภาพซะด้วยคราวนี้มาดูทางฝั่งโซซิแดดบ้างครับฤดูกาลนี้อาจจะเล่นได้เหนียวแน่นก็จริงแต่อาจจะมือเปล่านะเพราะว่าดูแล้วเนี่ย พวกเขาคงไม่ได้ลุ้นแชมป์อะไรนะครับผมบอลถ้วยก็ตกรอบไปแล้วแต่โอกาสจบ top four เนี่ยผมมองว่ามีสูงนะถ้าดูจากจำนวนนัดที่เหลือและจำนวนแต้มที่พวกเขานำบียาร์เรอัลอยู่5แต้มณขณะนี้นะครับซึ่งพวกเขาไม่จบ top four เนี่ยมานาน10ปีแล้วนะนับตั้งแต่ปีฤดูกาล 2012 ถึง 2013 ฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยครับที่พวกเขาจะได้ไปเล่น UCL อีกครั้งหนึ่งครับเกมในบ้านถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้เลยทีเดียวขณะที่เกมเยือนก็ดูดีอีกด้วยนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ครับมาดริดก็คือมาดริดนะและยามที่พวกเขามีเบนเซม่าในฤดูกาลนี้บอกตรงๆว่าอันตรายกับทุกทีมไม่ว่าจะเกมเหย้าหรือเกมเยือนครับต่อให้ไม่มีวินิซิอุสจูเนียร์ผมมองว่าอาเซนซิโอและโรดิโกเองเนี่ยสามารถทดแทนได้นะมีความเร็วแล้วก็คล่องแคล่วด้วยกันทั้งคู่นะครับที่สำคัญเลยคือแรงต้านอัตราต่อรองครับเปิดมาคือเสมอโซซิแดดครับผมโอ้ผมไม่เชื่อครับว่านัดนี้เนี่ยทางด้านโซซิแดดจะห้าวหาญถึงขั้นชนะมาดริดได้ครับเต็มที่คือเสมอซึ่งโอเคแหละโอกาสจบเสมอมันสูงจริงแต่ก็ไม่เสียนะถ้าคุณลงทุนฝั่งมาดริดนะครับคู่นี้ผมว่าสบายใจกว่าเยอะถ้าเลือกเชียร์มาดริดทีมเยือนครับแต่ต้องราคาเสมอเท่านั้นนะอย่าเล่นราคาที่มาดริดต่อนะครับคู่นี้ผมให้อยู่มาดริดทีมเยือนราคาเสมอครับเชื่อว่าไม่ ไม่ขาดทุนแน่นอนละกันเอางี้ดีกว่าอาจจะเชียร์ฟรีหรือว่าอาจจะเชียร์เราได้กำไรนะครับคู่นี้อยู่ต่อขออภัยครับอยู่เสมอมาดริดทีมเยือนครับ คราวนี้เรามาดูคู่เอกประจำวันนี้ดีกว่าแล้วก็เป็นคู่โจทย์ทายผลสกอร์คลิปนี้ด้วยนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเชลซีเวลา 2:00 ตรงนะฮะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทางฝั่งอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยพวกเขาถ้านับอันดับแบบเรียลไทม์ตกลงมาอยู่ที่รองจ่าฝูงแล้วนะครับ33นัดชนะ23เสมอ6แพ้4ยิง78เสีย38ประตูได้เสียบวก40ครับมี75คะแนนตามหลังแมนซิตี้1คะแนนแล้วก็แข่งมากกว่า1นัดอีกด้วยขณะที่ทางฝั่งเชลซีครับตอนนี้เนี่ยสารวันเต้ลงนะไม่ติดท็อป 10 ด้วยซ้ำไปครับรั้งอยู่ที่12 32นัดชนะ10เสมอ9แพ้13ยิง30เสีย35ประตูได้เสียติดลบ5มี39คะแนนนะฮะซึ่งเอาจริงๆพวกเขาพอจะมีโอกาสนะที่จะกลับมาสู่ท็อป 10 อยู่นะครับแต่ว่าฟอร์มตอนนี้มันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะผลงาน5นัดหลังสุดครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าถิ่นอาร์เซนอลก่อนเลยครับชนะนัดเดียวเท่านั้นเองเสมอไป3และแพ้ไป1ครับนัดล่าสุดนี่คือการแพ้ที่เสียหายที่สุดเลยคือบุกไปแพ้แมนซิตี้1-4นะครับผมแจกแต้มให้กับทีมคู่แข่งโดยตรงเลยแต่ว่าโอ้โหพอมาดูผลงานเชลซี5นัดหลังสุดครับ ผมว่าพวกเขาต้องทำบุญบ้างนะต้องไปแก้บนบ้างอะไรบ้างลองไปวัดโสธรดู5นัดหลังสุดแพ้รวดครับผมผลงานมันบรมห่วยฮะ8นัดหลังสุดคือยังไม่ชนะใครเลยแพ้6เสมอ2ครับอันนี้ผมรับไม่ได้จริงๆผมเชื่อว่าแฟนสิงห์บลูเนี่ยก็คงคิดแบบผมนะขอแสดงความเสียใจกับพวกคุณด้วยแล้วกันครับนัดแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็เป็นอาร์เซนอลที่บุกไปเอาชนะมาได้ก่อนด้วย1-0นะครับบอกเลยถ้านับฟอร์มณขณะนี้โอกาสที่เชลซีจะแพ้แบบไปกลับเนี่ยสูงนะครับผม คราวนี้มาดูตัวผู้เล่นดีกว่าอ่ะพร้อมแค่ไหนครับเชลซีทีมเยือนฮะตัวเจ็บคือมาร์คคูคูเรย่าอาร์มันโดโบรฮาเมสันเมาส์แล้วก็รีเจมนะครับส่วนคายฮาวเวิร์ดเช็คฟิตขณะที่อาร์เซนอลครับจะมีตัวเจ็บ3ตัวคือทาเคฮิโร่ โทมิยาสึโมฮัมเหม็ดเอลนินี่แล้วก็วิลเลียมซาลิบานะครับตัวเจ็บคล้ายๆเดิมเลยไม่ค่อยต่างจาก นัดก่อนๆเท่าไหร่นะฮะ วันนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าจะใช้ระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นอารอนแรมสเดลเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นร็อบโฮลดิ้งกับกาเบรียลมากาเยสแบ็คขวาเป็นเบนจามินไวท์แบ็คซ้ายเป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกกลาง3ตัวครับเป็นมาร์ตินโอเดกาโทมัสปาเตครนิตชาก้า3เกมรุกครับกองหน้าเป็นบุกโยซาก้ากาเบรียลเคซุสแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับส่วนทีมเยือนเชลซีของแฟรงค์แลมพาร์ดครับวันนี้จะใช้ระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นเกป้า3เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเทรโวโชโลบาเตโกซิวาแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่ากลาง4ตัวครับเป็นเบนชีเวลเอ็นโกโลกองเต้เอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็รูเบนลอฟตัสชิกหน้าต่างเป็นมิไฮโลมูดิกกับคอนอร์กาลาเกอร์หน้าเป้าใช้เป็นคายฮาวเวิร์ดนะครับถ้าเกิดเช็คฟิตผ่านลงสนามได้นาทีนี้เนี่ยอาร์เซนอลไม่ต้องคิดมากเลยครับต้องชนะทุกนัดนับจากนี้ไปอีก6นัดเลยนะฮะเพราะว่าแมนซิตี้นี่ผมพูดเลยว่าพลาดยากถ้าเกิดพวกเขาอยากได้แชมป์จริงๆอยากจะได้แต้มแซงทางด้านเรือใบสีฟ้าจริงที่เหลือจากนี้ต้องชนะทุกเกมนะครับผม ผลงานของอาร์เซนอลในการเจอกับเชลซีเนี่ยโดยรวมคละกันนะแต่ดีหน่อยช่วงหลังๆ3นัดหลังสุดที่เจอกันอาร์เซนอลสามารถชนะเชลซีได้ทุกนัดเลยนะครับแล้วก็การเจอกันในช่วงกลางสัปดาห์นะครับผมช่วงวันอังคารพุธพฤหัสอะไรแบบเนี้ย10 นัดหลังสุดครับผมอาร์เซนอลไม่เคยแพ้เชลซีเลยครับอาจจะเสมอเยอะหน่อยนะฮะคือเสมอ6แล้วก็ชนะไป4เกมโดยรวม head to head ยังถือว่าดูดีอยู่นะครับแล้วการเจอกับเชลซีในช่วงสถานการณ์ณเวลานี้ต้องบอกเลยว่าเหมาะเจาะจริงๆสำหรับทางฝั่งไอ้ปืนใหญ่นะเพราะว่าเชลซีเนี่ยฟอร์มมันบรมห่วยครับพวกเขาแพ้5นัดติดต่อกันเลยนะในฟุตบอลลีกมันเป็นการแพ้ต่อเนื่องที่ย่ำแย่ที่สุดครับนับตั้งแต่ปี 1993 เลยทีเดียวนี่ตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะพูดตรงๆฤดูกาลนี้จ่ายเงินซื้อนักเตะไปเยอะ มากๆครับมหาศาลจริงๆแต่ผลงานมันไม่ตอบโจทย์เอาซะเลยครับดูแล้วอาจจะต้องไปจูนทีมกันอีกทีฤดูกาลหน้าถ้าใครยังไม่ทราบนี่พวกเขาเนี่ยโอ้โหคือใช้เงินซื้อผู้เล่นเยอะมากๆในช่วงเปิดตลาดฤดูหนาวนะครับผมแต่ผลงานแบบนี้เนี่ยบอกตรงครับผมเจ้าของทีมคนใหม่ไม่พอใจแน่นอนนะฮะแล้ววันนี้บุกไปเยือนอาร์เซนอลครับผมอาร์เซนอลยังไงซะต่อให้พวกเขาเพิ่งจะแพ้แมนซิตี้มาแต่ทรงบอลดีกว่าเชลซีเยอะมากๆครับถึงกระนั้นเองผมก็แอบกังวลอยู่นะว่า เชลซีนี่มันจะมาทำแสบกับอาร์เซนอลนัดนี้หรือเปล่านะอัตราต่อรองคู่นี้ครับอาร์เซนอลต่อครึ่งควบลูกครับมีราคา1ลูกให้เล่นด้วยน้ำเต็มนะไม่เคยเห็นอาร์เซนอลต่อเชลซีเยอะขนาดนี้เลยตั้งแต่ผมลืมตาดูโลกมาเกือบ40 ปีนะครับผมแต่เชลซีช่วงนี้ผลงานมันแย่นะแล้วก็ฤดูกาลนี้ครับการที่พวกเขาเจอกับทีมระดับท็อป 10 เนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นส่วนใหญ่หนักไปทางเสมอด้วยซ้ำไปนะครับผลงานมันบัดซบจริงๆไม่รู้ว่าจะมาดีวันนี้หรือเปล่าแอบเสียวเหมือนกันแต่ผมไม่เชื่อครับว่าพวกเขาจะกลับมาได้ฤดูกาลนี้ดูแล้วน่าจะไปแล้วไปเลยนะครับผมต่อครึ่งควบลูกนะฮะขอเลือกราคานี้อยู่อาร์เซนอลเจ้าบ้านครับผมว่าน่าจะได้กินครึ่งหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับ มาถึงช่วงท้ายคลิปครับคราวนี้มาสรุปกันซะหน่อยนะฮะว่าทัศนะของผมวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับเหมือนหรือตรงกันหรือไม่นะมาดูกันซะหน่อย คู่แรกครับผมให้อยู่รองโอซาซูน่าทีมเยือนราคา2ลูกนะครับย้ำนะ2ลูกนะ safe safe หน่อยนะ คู่ที่2ครับอยู่มาดริดราคาเสมอนะครับน้ำเต็มด้วยผมว่าคู่นี้ค่อนข้างมั่นใจส่วนคู่สุดท้ายครับอยู่ต่ออาร์เซนอลเจ้าบ้านราคาครึ่งควบลูกครับถึงที่สุดผมว่าพวกเขาน่าจะเก็บ3คะแนนไปได้นะเชลซีช่วงนี้ฟอร์มมันไม่ค่อยดีครับสูงต่ำผมขอไม่แตะแล้วกันเดาค่อนข้างยากจริงๆนะฮะวันนี้บอลน้อยซะหน่อย choice น้อยซะหน่อยยังไงเอาแบบเบาๆเบาๆแล้วกันเนาะแล้วอย่าลืมนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์ครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลและเชลซี1ท่าน1ผลสกอร์ทายถูกทักมารับรางวัลได้เลยที่ LINE @ปอม88 นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่วันพุธบอลมีเยอะอยู่เหมือนกันครับสวัสดีครับ